สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบักดีโด Channel ครับ มื้อนี้อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับพี่น้องมากับเมนี่คือเก่า พูดเมนี่
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พาพี่น้องมากินหยังเมนี่
ปิ้งปลาดุกตำบักฮุง
คุณพี่น้องปลาดุกเฮาเอาลงไปปิ้งละ
มาสามเขาขึ้นกินข้าวสวย ปิ้งปลาหอมห่วย
นี่ตำบักฮูเฮาเฮาย่ำไว้แล้วเด้
เฮ้ยมาห่อนแถวมาห่อนแถวมาห่อนแถว
บักฮูเฮาย่ำไว้แล้วเด้พี่น้อง
อืม ตำบ่
ฝีมือเมนี่คือเก่าตำ รส เอาแบบจวดๆบ้างครับพี่น้อง เมนี่ตำให้ย่ำได้กับว่ามันตำให้เด็กน้อยกินเว้ย
มีแม่นตัวแม่กินบ่บ่ได้ ตำ
หมูข้าวปุ้นก็มีอยู่มันก็สิบ่มีตัว
อืม
เออ มึงพี่น้องมึงแม่นี่ นี่ว่าบักกอกสิคุ้นหัวบ่
กินบ่เบิดกินบ่ได้นอนกอกที่ขุนหัว
เออ
น้องเบิ่งน้องเบิ่ง
บ่ย้านดอก เป็นได หอมห่วยห่วยอั่น โอ้ยถ้ากินออกออกจอได้คือสิเท่เนาะแม่นี่ กินออกไปทางจอว่าอันนี้มันได้เห็นแต่ภาพกับเสียง
หมู่เพิ่นอยากนำบ่
อืม
โอ้ยเพิ่นก็ปิ้งกินก็ได้ดอก ไปลองหนาว
เด้ อยู่กับบักพริกกันตัวละ เบิดแล้วบ่เนาะ
คือว่าได้มาสองหน่วย ถึงได้ประกอบเนาะ
บ่แล้วเนาะ เอ้าบักพริกอันไหนไปไสโอ้พี่อยู่พี่ อ้ายพี่บักนาวอยู่พี่ เหี้ยบักนาว พี่น้องให้เบิ่งซื่อๆอยู่ในถุง พี่น้องเคยเห็นแล้วเนาะบักนาวใช่ล่ะ
มา
เอา
เอาคือว่าได้มาสองหน่วย
โอ้ย นี่ตะอ่าง อ้าว บักนาวไปไสวะ
มึงเอาอยู่ไปหาปลาน่ะมันยังมีสองหน่วยอยู่บ่ มามาพี่ปลาพี่ปลา
เอาไปหน่อยเดียว
จังหวะมีได้มาสองอยู่บ่
สองหน่วยหนึ่งก็เอาหน่อยๆไปให้
นั่งเต็ง
โอ้ย นั่งเต็งอยู่ข้างหลังเจ้าของมาถามหาว่าครับผม โอ้ย
บ่ต้องใส่หลายดอกมันส้ม
คุณพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องตัดตัดไปเบิ่งตอนภาพ อัน ว่างอิหยังก่อน ไปเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วตอนกินเลยพี่น้องไปเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่บานพี่น้อง นี่พระเอกเฮา ปิ้งปลาดุก หรือว่าปลาดุกย่างเกลือนี่ ตำบักฮุง อันนี้อันนี้แบบอะไรนี่เขาไม่นี่ นี่แบบเผ็ดนี่แบบบ่เผ็ดสีมันคือคือกันเนี่ย
นี่เผ็ด นั่นบ่เผ็ดมันขาว
แม่นซะบ่
เออ
เอาเดี๋ยวกินจนจานนี้เด้อ
อยากกันจะกินนี่ละ
<laughs> มามาบ้านพี่น้องมากินน้ำกันครับผม
กินโลด
กินไหมเจ้าได้ยัง
กินบ่ได้ประกอบใส่หัวโลดไฟบอกอยากใส่เผ็ด
เจ้าได้ยัง
ข้าวเจ้า
เสียงไง
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
เสียบอย่างเดียว นี่เอา นี่ครับพูละสองตัวก็ไม่นี่
ย่ำเขาก่อน
เออไปจับ
มาไงมาหน้า
เนี่ยพี่น้อง ปลาดุก
เออลูกหลานมาให้มาหน้าดิ กินข้าวทง ลงคลิปลงไล่
อืม
คน มักคนติดตามหลายๆ เออ หลายหลายหลาย ตกลงมา อยากกินเด้
มาเลยพี่น้องมากินของกันครับ
ลงน้ำ บ่มีน้ำ
ผมไม่นี่
อึ๊บปวดขา ย่างปลาเขา ลม
มาได้การอยู่
หึ
ปิ้งปลาดุกเนื้อ
แซ่บอยู่บ่
อืม
แซ่บก็กิน
อืม ป่อนอยู่บ่
อืม
วันแม่ป่อนแม่เอา
บ่ แม่กินเองได้อยู่แม่บ่ทันได้เฒ่า เขาก็เครื่องคน มันแม่แห่งชาติเด้มึง
สุดยอดครับพี่น้อง
เบิ่งกันน่ะ
มึงเมนี่
ไปจี้เบิ่งของโตเบิ่งกันน่ะ
เป็นไง
โอ้ย มาเผ็ดแท้ ต้องเผ็ดต้องแซ่บ โอ้
หยังเสียงหยัง
เออเลี้ยงอันนั้น
หึ
ก็เจียงตันหยา ต่อมันตันหยารับจ้าง ตัดเขา เป็นไง แม่แซ่บกลัวบ่ เป็นไรเป็นไรโอ้
นะครับ
แซ่บมันคือว่าบาก หึ มันเผ็ดบ่
แซ่บอยู่ แซ่บเลยบ่ปาก
มันเผ็ด
<laughs> เสียงหยังวะ
ทั้งครู
นี่ครับ อืม
มาดุกดิ ใช้ว่าขบุน
หือ
ใช้ว่าขบุน
ลืม
เนี่ย
โอ้ยเอาข้าวปุ้นมาให้แม่นี่ก่อนพี่น้อง
อ๋อว่าขบุนมาที่หลัง
<laughs> อืม อืม มีหอดบักม่วง แกะใส่จอก เออนี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ เป็นหยัง
เผ็ด
<laughs>
โอ้ย
เผ็ดอยู่ติ
เผ็ด เอา นมกิน
เอาพี่น้อง สิได้บาปหรือสิได้บุญบุนี่ <laughs> หูผ้าหูผ้าอยู่
ต้นแม่จะมาเป็นแนวนี้จะมาเผ็ดหลายแท้
คุย
จำห้องแม่บ่แซ่บคือห้องโตบ่
อืม
แม่คือกินแต่ห้องโต
<laughs>
นะ
มันบ่แซ่บ นี่ข้าวปุ้น ใส่มือโลด ช้อนมีบ่ใช้เดะ มันบ่ได้อรรถรส นี่พี่น้อง เบิ่งโลดบาด เด็ดให้แน่น เด็ดให้แน่น
โอ้ย
อื้อหือ
แหนโผดแหนกันพุ่ง
แม่นี่มีท่านมาเว้าสู่ฟังบ่
เอามี เคยบอกนิทาน
เป็นหยัง
จำบ่ได้
นี่พี่น้อง คำตาสวด ตามด้วย
ฟ้าห้อง ฝนสิตก
ปิ้งปลาดุก มึงมีนี่ เป็นยังไงครับ
ครับ อร่อย อร่อยมากเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ซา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 เฮ็ดภาพสโลว์ตืด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตืดตืดตืด เป็นไงครับเป็นไงครับ
แซ่บ
<laughs>
สุดยอด
แปลว่าอั่น พี่น้องเคยเป็นบ่ครับ อั่น
เรื่องเผ็ดไม่ต้องกลัว
หางมันนี่ข้อยข้อยมักสุดได้ไหมนี่ หางปลาดุก มันคือแซ่บแท้ฮึ
มากก็กิน กินหางมันซะสิ
หึ
ถึงจะหางมันซะสิ
บ่
บัดกบขึ้นมากินต่อยมันอยู่
ซี้นมันก็มักอยู่
ว้า ผักบ่กิน กินมาผัก
จบไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีมากินข้าวทุ่งคือเก่า แซ่บ กับอัน ปิ้งปลาดุกตำบักหุ่งฝีมือแม่นี่คือเก่า สุดยอด ถ้าผู้ใดมักมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบักดีโด้ Channel นำแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ